สวัสดีจ้ะพี่น้อง ไปสิพาไปร้านเวียดนามกันจ้า ไปหาซื้อแนวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มื้อนี้บรรยากาศก็ครึกครื้นคือเก่าจ้า ช่วงก่อนคริสต์มาสเนาะ มาช้อปปิ้งฝรั่งก็ได้ ย่างเลาะผ่าฝูงชนไปอีกนิดนึงก็ฮอดร้านจีนแล้วจ้า ร้านเวียดนามแล้ว หนาวคักจ้ะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ แต่แบบหนาวแบบสดชื่นนะพี่น้อง เหมือนยืนงอยโพน อิหยังประมาณนี้ ฮอดแล้วจ้า ร้านเวียดนาม ร้านเดิมนั่นแหละจ้า ก็มีของหลายหลาก หลากหลาย ของบ้านเฮาก็มีจ้า ข้าวส่งข้าวสาร ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า แผนกของแห้ง แผนกทะเลแช่แข็ง อันนี้เห็ดดอกจ้ะ <coughs> ก็พอแก้ขัดได้อยู่จ้า ยามใดบ่ได้ไปร้านไทยก็สิมาร้านเวียดนามนี่ล่ะจ้า เพราะเพิ่นก็มีของบ้านเฮาขายผสมมานำอยู่จ้า พวกน้ำปงน้ำปลา แป้งนัว ชูรส เครื่องพริกแกงแม่พลอยสี่แผ่นดินจ้า พริกแกงแดง พริกแกงเขียวหวาน โซนนี้จะเป็นโซนแช่แข็งดอกจ้า พวกปลาอีฮื้อ กุ้ง เห็นบ่นี่ หอยเชอรี่พี่น้อง ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกติ่มลูกชิ้น พวกอันแช่แข็ง เส้นข้าวปุ้นพี่น้อง พวกนูดเดิล พวกเส้นผัดหมี่ ผัดไทย ก๋วยเตี๋ยว ข้าวปุ้นแห้ง มักยี่ห้อใดก็เลือกเอาจ้ะ พวกซาลาเปาติ่มซำก็มีจ้ะ สไบนงสไบนางอิหยังก็มีอยู่ในนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเขาแช่แข็งไว้ นี่ล่ะหม่องหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย พอได้หายคิดฮอดบ้านก็ญ้อนมีแนวกินบ้านเฮานี่ล่ะ เอามาเฮ็ดเอามาดัดแปลงเอาจ้า ปลาน้อยปลาใหญ่นี่ใบบักหูดใบตองก็ยังมีพี่น้อง ซาลาเปาดอกจ้ะนี่ พวกซาลาเปา พวกติ่มซำ พวก อันนี้เป็นปลา ปลาเล็กปลาน้อย นั่นล่ะจ้า ถ่ายให้เบิ่งแล้วก็สิขออนุญาตไปซื้อของก่อนบัดเทื่อนี้ ของได้แค่นี้แหละพี่น้อง สองกระเป๋าไปแล้วเด้อจ้าเด้อ รถมาแล้ว บายบาย สองกระเป๋าน้อยๆแค่นี้ก็พอดอก